สวัสดีครับ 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 อยู่กับพี่อาร์มนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันใน Stick War Legacy นะครับ Stick War เล่นย้อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะไปย้อนภารกิจที่ 7-8 กันนะครับ ภารกิจที่ 7 และ 8 เฮ้ยเดี๋ยว 15 16 พี่อาร์มก็แหว่งว่ะ นี่เนี่ย21 22 20 19 18 17 เดี๋ยวพี่อาร์มเล่นแบบ normal นะ เดี๋ยวพี่อาร์มเก็บแบบ insane นี่ก่อนเนาะเดี๋ยวแต่เดี๋ยวไปเล่นย้อน 9 8 7 5 3 2 1 ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาย้อนเก็บภารกิจ พวกที่ยังไม่ได้เป็น insane ให้เป็น insane ให้หมดนะครับแต่ตอนนี้เราต้องไป 7 และ 8 ก่อน เราจะเริ่มจาก 8 แล้วค่อยมา 7 นะครับ ภารกิจที่ 8ปะทะกับ tier 1 Vamp นะครับ Vampiric Soul Stealer ก็ skin ม่วง skin Vamp นั่นแหละ แล้วก็ปะทะกับเจ้าชายแวมไพร์โอ้โห ทั้งสองฝั่งบังคับ unit ได้ทุกรูปแบบนะครับ แล้วก็ Golden Spearton จะมาช่วยฝั่งเราด้วย EP นี้ก็จะเป็น EP ที่เอาใจน้องๆที่ชอบ skin นะครับผมก็ skin ก็จะเป็นตามนี้เลยครับ คนขุดแร่ไม้ Swordwrath Vampiric Archidon เป็น ice นะครับ แล้วก็ Spearton เป็นลาวาMagicule เป็น Savage นะครับผม แล้วก็ Giant เป็น Savage นั่นเอง เพราะพี่อาร์มีแค่นี้นะครับ เล่นแบบ insane นะครับ อัพซื้อ skin ปกติเอาใครดีเราจะต้องเจอกับ Vampiric ใช่ไหม ขอ Swordwrath วิ่งเร็วหน่อยแล้วกัน เอา Swordwrath เก่งๆไปเลย unit เดียวพอ Swordwrath นี่แหละตัวป่วน ป่วนสุดแล้วครับ ฝั่งนู้นก็เป็นแวมเหมือนกัน Vampiric Soul Stealer นะครับ เดี๋ยวเราจะเอา นักดาบของเรา Swordwrath ของเรานั่นเองไปทำการ จัดการฝั่งตรงข้ามนะครับ โดยเน้นไปที่คนเก็บแร่เป็นหลัก Enemy Boss on the way มาแล้ว โอ้โหเนี่ยเหรอ ที่เป็นเจ้าชาย Vampiric เหรอ โอ้โห ทีเดียวตายครับผม ยังหนาตราช้าง Golden Spearton เรามาแล้ว จะเป็นเจ้าชายอะไรถ้าเกิดโดนลุมแบบนี้ เจ้าชายก็ไม่น่าไหว นี่นะเจ้าชาย Vampiric เหรอฮะ เจ้าชายเหรอ เจ้าชายโดนเรียบร้อยไปแล้ว เฮ้ย เจ้าชายมันล่วงง่ายจังวะ เอาไม่เป็นไรครับ เจ้าชายเขาโดนเราลุมอ่ะ มันก็เป็นธรรมดาครับ 2 ลุม 1ย่อมได้เปรียบ รู้สึกว่ามีนักธนูมาด้วย มากันทำไมครับผม เฮ้ย โดนโขกหัว โดนหัวโขกเดี๋ยวก่อน โอเคเดี๋ยว ตอนนี้ต้องจุกครับ ต้องจุกเขาก็เร็วเหมือนกัน เขาเร็วเราเร็ว ชึกไปหนึ่งที ได้เลื่อนมานิดหน่อย ฟันหลังไปหนึ่งทีได้เลื่อนมาอีกนิดนึง โอ้โหเทือน โอ้โหเอาแล้ว เขามาแล้วครับ เขามาแล้วครับผม เอาไงครับหนีเลยครับ อยู่ทำไมครับผม เขามาจริงเปล่าวะ มาจริงเว้ย มาจริงครับผม จอเวทมาก่อน เอาตัวฆ่าง่าย ชึก โอ้โห ดันไปโดนไอตัวฆ่ายาก กันไว้ เอามา โอเค ทีนี้ก็เหลือนักธนูเขาใช่ไหม นักธนูเขาก็ตายไปครับโดน Castle Archidon เรายิง โอ้โหไปไหนครับจะหนีไปไหนครับ จะหนีไปไหนครับ ชึก600จบ ทีนี้ก็ได้เวลาเราสวนแล้วสินะ จอมเวทเรามาแล้วนะครับ เขาตั้งรับอยู่ในบ้านหรือว่าเขากลับบ้านไปกลับบ้านครับเขาอ๋อไม่กลับบ้านนี่ตั้งรับอยู่หน้าบ้านนี่ อะไรครับ60อ๋อไม่ใช่60โดนไป168อะไรครับผม168ครับผม ผิวหนีมาฝั่งนี้บ้าง splash damage ไป splash damage ไปโอ้โหเราก็โดนเขาหนักเหมือนกันขอเลือดหน่อยคนเก็บแร่ ขอเลือดนิดครับผมขอเลือดนิดนึงนิดนึงพอไม่เอาเยอะ ตายซะไม่ตายครับใครเห็นก็ว่าตายแต่ขอเลือดนิดนึงคนเก็บแร่ขอเลือดนิดนึงครับ เราจะตายยากมากนะครับถ้าเป็น skill vampiric ป่วนเขาได้เรื่อยๆคนเก็บแร่นี่บ่อเลือดเราดีๆนี่เอง รวมถึงนักธนูด้วยนักธนูก็เป็นบ่อเลือดเรา เลือดเต็มเลือดเต็ม ไม่ต้องทำอะไรก็เลือดเต็มได้โอเคครับจอเวทมาอีกคนนึง แทงแล้วกลับบ้าน ฟันหลังไป2คน ฟันหลังไปอีก1คน ฟันหลังไปเฮ้ยโดนเขาฟันหลัง โหดีเขาตีเราไม่โดนนะเขาหลุดไปเขาหลุดไปหลุดคอมโบ มา ทำไมมันมากันเยอะขนาดนี้ โหเดี๋ยวไม่ไหวไม่ไหวถอยถอยถอย หวดแล้วกลับบ้าน หวดแล้วกลับบ้าน ฟันหน้าไปหนึ่งที ขอเลือดหน่อยคนเก็บแร่ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาครับคนเก็บแร่เซเว่นอีเลฟเว่น หิวเลือดก็กลับมาครับ168แล้วเมื่อไหร่มันจะจบในเกมนี้เนี่ยฮะ เรียก unit อะไรกันมาเยอะแยะ พี่ก็กระโดดฟันหัวเรา หน้าถึงก็หงาย หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาแวะมาครับผมเซเว่นอีเลฟเว่นครับ ชึกเอาไม่โดนใครเห็นก็ว่าโดน อย่าให้เขาเก็บแร่ได้ง่ายๆข้างบนข้างบนข้างบนรอเขาฟันมาก่อน โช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 โอเคแล้วเราพิวล่างเราก็กระดูดเลือดแบบนี้ อ่ะดูที่บ้านเรามี unit อะไรบ้างโอเคก็มีพวก Spearton 2นะครับแล้วก็ จอมเวท2แล้วเอา Spearton มาอีก2วืบตี splash damage อีกทีนึงตาย2โอเค Spearton ว่าไงครับ Spearton ใจดีให้เราตีฟรี จะใจดีอะไรกันขนาดนั้น โอ้ยเขาเริ่มใจร้ายแล้ว มาดิไม่ใจดีก็ไม่ใจดีมา โอ้ยโดนหัวโขกครับไม่เท่าไหร่เรามีดูดเลือดดูดเลือดจวบจ้าบเราตีเร็วกว่าด้วย จวบจ้าบจวบจ้าบเรียบร้อยจบ ฝั่งนู้นก็สู้ <laughs> มันก็สู้เราเต็มที่เหมือนกันเนาะ มันรู้เรื่องไหมนะว่ามันกำลังจะแพ้เนี่ย นี่ยิงเรายิงเรา Castle Archidon ตัวเดียวเราไม่กลัวหรอกยืนแฮงไม่ต้องหลบยังได้อ่ะเขามากันละเราจะยืนอยู่อย่างนี้ ไปเรื่อยๆก็กระไรอยู่ครับผม เราต้องบึ้มบั้มใส่เขาครับบึ้มบั้มใส่เขาครับผม เฮ้ยทำไมมันเหมือนเราเสียเปรียบครับ บึ้มบั้มไปอีกทีหนึ่งครับป้อมจะแตกแล้วจบแล้วไม่ต้องสู้แล้วเพื่อน นั่นแหละ โอเค ผ่านภารกิจที่8ไปนะครับ เดี๋ยวเราไปภารกิจที่7กันเลย ภารกิจที่7นะครับทำลายรูปปั้นให้ได้ก่อนพระอาทิตย์ตกดินนั่นเองนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะใช้ unit ได้ทุกรูปแบบเลยปะทะ tier 3 Savage นะครับ skin คนป่านะครับแล้วก็เผชิญหน้ากับสเปียตอนและอาชิดอนนะครับเปลี่ยน skin ดีกว่าขอเอา เจ้า นี่นะครับเจ้า ซอสวาดนี้เป็น skin ไฟเราต้องการ damage ที่มหาศาลนั่นเองเราสู้กับ unit แค่2ประเภทเท่านั้นเหรอถ้าเจอกับสเปียตอนและอาชิดอนนี่เราจะสบายมากเลยนะแต่เราต้องชนะให้เขาให้ได้ก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะใช้นั่นก็คือจอมเวทนั่นเอง ในการที่จะบึ้มบั้มเขาแบบสุดสวิงริงโก้ ตอนนี้ คนเก็บแร่เขากลับบ้าน ยังไม่ทันทำอะไรเลยกลับบ้านกันแล้วแล้วมันจะได้เก็บแร่กันไหมเพื่อนฮะ ขอเดาว่าเขาจะต้องใช้เจ้าสเปียตอนออกมาก่อนนะครับเดาว่าอย่างนั้น มันคงกำลังสร้างสเปียตอนอยู่มันถึงสร้างนานไงเลยไม่มีใครมา กันบ้านไงครับ เราก็เลยตีสบายอยู่อย่างนี้ ลงล่างแล้วก็ตี ลงล่างทีนึงก่อนโอเคครับเพื่อให้หลบได้ชัวร์ๆ ปึ๊กเข้าไปแบบนี้เอ้าเราก็ตายโถ เฮ้ยคนเก็บแร่เข้ามา5คนละไปแอบสร้างมาใช่ไหม เราก็จำเป็นที่จะต้องจบเกมนี้ให้เร็วครับกองทัพซอสวาดต้องใช้กองทัพซอสวาดแล้วเราเป็น skin ไฟเราตีเขาจะติดไฟนะครับ ทำไมฝั่งนู้นไม่มี unit มาป้องกันเลยครับ มันเป็นยังไงครับอาการมันเป็นยังไง เอามาแล้วครับผมพูดถึงก็มาครับ อยากเจอนักใช่ไหมพวกจัดให้ตายไปหนึ่งครับฝั่งเรา โอ้โห เดี๋ยวก่อนไปหานักธนูมันก่อน ปึ๊บตายไปหนึ่ง ตายไปสองครับผม ตายไปสามครับผมโอเคทีนี้เหลือสเปียตอนกับคนเก็บแร่พวกนี้ ฆ่าให้ได้หมด เราเอาสเปียตอนเอาซอสวาดบ้านเรามาเลยครับจะรีบจบแล้วเขาบอกให้จบก่อนพระอาทิตย์ตกดิน เขามีนักธนูยิงอยู่ข้างหลังครับเราต้องไปป่วนนักธนูเขาก่อนอย่าให้มันทำ damage ได้ฟรีๆ ไอ้พวกนี้มันตีแรง ชึก ชึกตายไปสอง หน้าที่เราคือเอาคนเก็บแร่ด้วยอย่าให้มันได้ทำการเก็บเงินมาสู้กับเรา ถ้ามันเก็บเงินไม่ได้มันก็แพ้ ง่าเรียบร้อย จบแบบเจ็บๆจุกๆครับผมก็กลายเป็นว่ายูด่านนี้นี่ใช้แต่ซอสหวาดสู้วะเนี่ย โอเคครับผมและนี่ก็คือ Stick War Legacy Stick War เล่นย้อนนะครับก็ เล่นภารกิจที่ 8 และ 7 จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแบบอัพซื้อ skin ทุกรูปแบบ โอเคแล้ว EP หน้าเราก็จะเล่นกันที่ภารกิจที่ 6 และ 5 นั่นเองนะครับผม เราเจอกันทุกวันศุกร์นะครับสำหรับ Stick War เล่นย้อนนั่นเอง นะครับตอนนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปเพียงนี้ก่อนแล้วในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม